สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารนะในคลิปข่าวประจำวันกันอีกเช่นเคย วันนี้วันพุธที่ สิบเก้า เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับผม แอดมินตะคนเดิมนะฮะ วันนี้มีข่าวสารเรือใบมาอัปเดตกันนะครับ ทั้งเรื่องเชื่อมโยงกับนักเตะนะฮะในตลาดซื้อขาย วันนี้เป็นในส่วนของนักเตะจาก เมืองฝรั่งเศสนะฮะอย่างเลอแวงคูซาวานะครับนักเตะในสังกัดของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่มีข่าวเชื่อมโยงกับซิตี้ในวันนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องอื่นด้วยนะนักเตะซิตี้คนที่หลายๆคนรอคอยกลับ comeback มาแล้วนั่นคือเลียมดีแลปนะครับกลับมาฝึกซ้อมแบบ full session กับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน session การฝึกซ้อมของเมื่อวานนี้นะฮะเป็นข่าวดีมากๆเลยรวมไปถึงเรื่องของบทสัมภาษณ์ของนักเตะจากทีมอื่นนะฮะที่ผมยกหยิบยกมาพูดในวันนี้ก็คือทางติโมแวร์เนอร์นะครับพูดถึงทีมเราเอาไว้บอกว่า ตามซิตี้เนี่ยยากนะแต่ว่าก็ยังไม่ถอดใจหรอก นะครับรวมไปถึงมีเรื่องของเจาเฟลิกซ์ด้วยนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ที่หลุดออกมาจากสื่อในโปรตุเกสนะฮะอย่างเรคคอร์ดนะครับเป็นบทสนทนาของทาง เอเย่นของเฟลิกซ์นะอย่างฮอร์เก้เมนเดสแล้วก็ประธานสโมสรเบนฟิก้านะครับเกี่ยวกับดีลการย้ายตัวของเฟลิกซ์เมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามในข่าวและนี่ก็เป็นประเด็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะครับก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจที่ดีให้กับตะได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านั่นเองนะครับผม ไปเริ่มกันเลยดีกว่า นะครับกับ ความเคลื่อนไหวแรกประจำวันนี้นะหนีไม่พ้นเรื่องของนะนักเตะที่กลับมาฝึกซ้อมนะครับใน session ของ เมื่อวานนี้นะฮะนั่นคือวันอังคารที่ สิบแปด นะครับก็ นี่เลยนะฮะเปิดประเดิมรูปภาพนะครับความเคลื่อนไหวกับทางขุนแผนแมนซิตี้ทั้งสองนะฮะกอดคอกันตลอดนะสองพี่น้องคู่นี้นะครับทางแจ็คกิลลิชแล้วก็ทางฟิลโฟเดนนะครับก็ฟิตพร้อมสมบูรณ์ดีแหละนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับสำหรับการฝึกซ้อม session เมื่อวานนี้นะคนในเงานี่ก็น่าจะเป็นเจ้านะเจ้ากันเซโล รูเบนดีอาสนะฮะแบร์นาโดซินวาแหมแต่งตัวอย่างกับสายสืบนะ สงสัยจะหนาวนะสงสัยจะหนาว นะราฮีมสเตอร์ลิงนะครับผมเควินเดอบรอยนะครับผู้ซัดประตูชัยนัดที่แล้ว นะที่ชนะเชลซีมาได้นะครับ หนึ่งศูนย์ ซุปเปอร์เคฟนะฮะ แล้วก็นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับที่ให้เห็นการซ้อมต่างๆของทีมเรานะฮะ นะนี่ก็เป็นแบ่งทีมซ้อมนะฮะนี่เห็นไกลๆนะครับใครฮะทุกคนรอคอยเขาอยู่เลียมดีแลบ นะครับเดี๋ยวมีภาพแบบ insert focus ใกล้ๆให้ดูกันสเตอร์ลิง เป็นการซ้อม ยิงประตูนะฮะ การซ้อมทำประตูนะฮะเจมส์แม็กอาร์ตี้นะฮะก็มาร่วมซ้อมด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของชุดใหญ่ไปแล้วแหละนะครับทั้ง พาเมอร์แม็กเอตี้นะครับ โจชัววิลสันเอสแบรนนะครับนักเตะดาวรุ่งคนอื่นอย่างลุคเอมเบเต้อะไรพวกนี้ก็มาร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็รูเบนดิอาสนะครับโรดริกนะฮะแล้วก็มี คนนี้นะพี่หนวดไม่ยอมโกนนะฮะยูคายกุนโดกัน อยากดูลุกเถื่อนนะแล้วคนนี้เลยนะครับกลับมาฝึกซ้อมแล้วนะเดี๋ยวอ่าน detail ของเลียมดีแลบให้ฟังแล้วกัน นะฮะกลับมาฝึกซ้อมแบบ full session แล้วนะครับตามนี้เลย เรื่องของดีแลบ นะฮะแฟนบอลหลายคนเนี่ยนะคาดหวังว่าจะเห็นเลียมดีแลบได้โอกาสในฤดูกาลนี้ นะฮะแต่ว่าโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับหลังจากที่เขาประเดิมตัวเองนะฮะในทีมชุดใหญ่ในศึกคาราบาวคัพฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ยิงได้กับบอร์นมัธเนี่ยนะมาฤดูกาลนี้โชคไม่ค่อยเข้าข้างเขานะเนื่องจากดีแลบนั้นประสบปัญหาในการ เรื่องของบาดเจ็บนะอาการบาดเจ็บต่างๆขัดขวางความสามารถของเขาอย่างมากเลยแล้วก็การ ลงเล่นเนี่ยมันก็สะดุดไปด้วยเนื่องจากเขาต้องพักรักษาตัวนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยลงเล่นให้กับทีมชุดสำรองของแมนซิตี้นะฮะอย่าง อี ดี เอส เนี่ยของสโมสรก็ไม่ค่อยมากนะครับไม่กี่นาทีเท่านั้นเองอาจจะไม่แค่ไม่กี่นัดนะครับแล้วก็เวลาจำกัดมากๆเลยสำหรับเลียมดีแลบโชคร้ายนั่นเอง โดยสัปดาห์นี้นะฮะตามรูปเลยเลียมดีแลบนะครับกลับมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อีกครั้งและ พร้อมนะที่จะลงเล่นในเกมทางการของชุดใหญ่นะครับคงจะมองหาไปที่นัดวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่เราจะเล่นรอบ สี่ เอฟ เอ คัพกับทางฟูลแลมนะครับถ้าเป็นเกมกับเซาท์แฮมป์ตันในวันเสาร์นี้เนี่ยน่าจะยังเร็วไปสำหรับดีแลบแล้วก็เพิ่งกลับมาฝึกซ้อมเองมันอาจจะเร็วเกินในการ กลับมาคุ้นเคยแล้วก็มา ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมนะฮะน่าจะมองไปที่ เอฟ เอ คัพมากกว่าเพราะว่าก็จะมีพวกดาวรุ่งลงด้วยทั้งพาเมอร์แม็กเอตี้นะครับน่าจะเป็นเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่ที่น่าจะมีโอกาสของลิมดีแลบเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหลังจากเริ่มกลับมาฝึกซ้อมได้ตามรูปนะครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยคงจะกระตือรือร้นอย่างมากนะในการกลับมาเพื่อจะเรียกฟอร์มแล้วก็ ลงสนามให้กับแมนซิตี้เพราะว่าตอนนี้แมนซิตี้อย่างที่ทราบกันนะในซัมเมอร์หน้า จะมีการเสริมกองหน้าอยู่แล้วนะครับถ้าไม่อยากให้บทบาทตัวเองลดลงไปมากกว่านี้เนี่ยเจ้าตัวเองก็ต้อง มีความกระตือรือร้นในการฝึกซ้อมในการหาโอกาสในการลงสนามนะครับเรียกฟอร์ม เก่งออกมาให้ได้ถ้ามีโอกาส ใน เอฟ เอ คัพก็ต้องทำประตูให้ได้ด้วยนะน่าจะเป็นส่วนสำคัญในการเรียกความมั่นใจให้กับทั้งตัวเองแล้วก็ทางทีมงานของแมนซิตี้ด้วยว่าเออยังพอมีนักเตะในตำแหน่งกองหน้าอีกคนนึงนะของทีมที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้นะครับนั่นก็คือเจ้าหนูเลียมดีแลปนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้กับเลียมดีแลปด้วยนะครับทุกๆคนน้องก็เพิ่งกลับมาฝึกซ้อมได้นะครับก็ขอให้แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็โชว์ผลงานดีๆให้กับ สาวก Citizen ได้ชมด้วยกันนะฮะสำหรับเลียมดีแลป ข่าวต่อมานะครับเข้าข่าวที่เป็นซื้อขายประจำวันที่เชื่อมโยงกับซิตี้เราในวันนี้นะฮะนั่นคือแบ็กซ้าย จาก เมืองน้ำหอมนะครับอย่างทางเลวังคูซาวานะครับจากค่ายปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับฟูลแบ็กวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้นะฮะตกเป็นประเด็นในการซื้อขายอย่างหนักเมื่อไม่ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้หลังจากที่เจ้าตัวนั้นมีโอกาสได้ย้ายนะครับในช่วง ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะมีโอกาสจะได้ย้ายแต่ว่าก็ไม่ได้ออกจากทีมไปนะครับแล้วก็เริ่มต้นฤดูกาลมานี้ก็มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยนะครับทำให้ ซีซั่นนี้แทบจะไม่ได้ลงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเลย นะครับ ช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงด้วยนะกับทาง เชลซีนะครับเพราะว่าตอนนี้เชลซีกำลังมองหา นะแบ็กซ้ายที่มาแก้ไขในตำแหน่งของเบนชิเวลอยู่ที่ตอนนี้ได้รับอาการบาดเจ็บ นะครับก็มองไปที่คูซาว่ามีข่าวเชื่อมโยงกันตั้งแต่เมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ย คูซาว่านะฮะเหลือสัญญากับทางเปแอสเชเนี่ยถึงปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่านักเตะเองเนี่ยก็ อย่างที่บอกไปนะมีโอกาสที่จะย้ายทีมช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่ได้ย้ายออกนั่นเอง โดยตอนนี้นะครับทางเลอแวงคูซาว่านั้นดูเหมือนว่าอยากจะย้ายออกจากทาง เปแอสเช ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้นะครับโดยสื่อที่รายงานข่าวนี้นะครับก็คือ อาร์ ที แอล จากฝรั่งเศสรายงานว่าเลอแวงคูซาว่าได้รับการเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้สำหรับทีมของเป๊ปนะฮะใน เรื่องของการที่จะได้ตัวเขาไปเป็นตัวสำรองไปเป็น spare ในฝั่งแบ็กซ้ายนั่นเองนะครับเป็นรองตัวเลือกที่มีอยู่ในทีมอย่างซินเชนโกเองแล้วก็ทางกันเซโลที่ก็สามารถโยกไปได้นะครับเหมือนไปซื้อไปเป็น spare ว่างั้นน่ะนะซื้อไปเป็นไปเป็นตัวสำรองไปนั่ง นะครับแม้ว่ารายงานดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกว่า แมนซิตี้นะฮะจะสนใจฟูลแบ็ก คนนี้จริงๆหรือไม่แต่ดูเหมือนว่าก็ไม่น่าเป็นไปได้ที่ทางคูซาว่าเนี่ยนะครับที่ลงสนามไปแค่ เก้า นาทีให้กับเปแอสเชในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับจะได้รับความสนใจจาก ทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆแต่อย่างไรก็ตามเขาเชื่อว่าจากปัญหาล่าสุดของแมนซิตี้นะที่แบ็กซ้ายมีปัญหาอย่างทางเบนจามินเมนดี้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับ การข่มขืนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงตอนนี้ก็มีแค่ซิเชนโก้ที่เป็นแบ็กซ้ายที่เล่นได้จริงๆ นะครับ ทางกันเซโลโยกมาเล่นได้ก็จริงแต่ว่าถ้าถามถึงธรรมชาติแบ็กซ้ายเนี่ยซิตี้ก็มีปัญหาอยู่ นะครับเขาเลยมองว่าดังนั้นเนี่ย การที่ ท้ายที่สุดแล้วถ้าหากซิตี้เซ็นคว้าตัวคูซาว่ามาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แย่มากเพราะว่า ก็คิดอยู่แล้วว่าเซ็นมาเป็นตัวสำรองใช่ไหมแล้วก็คูซาว่าวัย ยี่สิบเก้า ปีก็มีประสบการณ์ในระดับนานาชาติเช่นเดียวกันนะแต่ว่าถ้าราคามันไม่แพงจนเกินไปนะครับก็อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาในแบ็กซ้ายที่เป็น spare เนี่ยที่คุ้มค่าก็ได้ นะครับแต่ว่าเรื่องค่าตัวยังไม่มีตัวเลขบอกมานะครับแต่โหอายุ ยี่สิบเก้า แต่เหลือสัญญากับทางเปแอสเชก็ ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะประมาณสัก สอง สามฤดูกาลสามปีได้ สองสามปีได้นะครับค่าตัวเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ ถ้าผมว่า ผมว่าถ้าเกินยี่สิบห้าล้านเนี่ยแพงเกินไปแล้วนะ ผมว่าไม่ควรถึงยี่สิบห้าเลยผมว่ามันจะอยู่สักประมาณสัก สิบห้า ยี่สิบเนี่ยไม่ควรเกินนี้แล้วอ่ะถ้าซื้อมาเป็นตัวสำรองด้วยอีกนะผมว่าไม่ควรเกินสิบห้าด้วยซ้ำนะวัยวัยยี่สิบเก้า ถามว่ากำลังพีคไหมก็กำลังพีคอะแต่ว่า อืมมีเรื่องบาดเจ็บเข้ามาด้วยนะก็เลย แต่ไม่รู้สิผมมองว่าเป็นข่าวที่จับมาโยงเฉยๆนะ น่าจะยังไม่ได้มีภาษีที่มีความเป็นจริงมากขนาดนั้นนะครับและผมคิดว่าซิตี้ถ้าจะซื้อแบ็กซ้ายจริงๆเนี่ยน่าจะไม่ได้ซื้อเพื่อมาเป็นสำรองน่าจะซื้อมาเป็นตัวจริงมากกว่าเพราะว่า ซินเชนโก้อะ ถามว่า เป็นตัวจริงให้ซิตี้ได้ไหมก็เป็นได้แต่ว่า มันไม่ใช่แบ็กซ้ายธรรมชาตินะครับซิตี้เองต้องการแบ็กซ้ายธรรมชาตินะที่แบบว่าเกิดมาแล้วเป็นแบ็กซ้ายเลยไม่ใช่ตำแหน่งอื่นแล้วมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับซินเชนโก้เหมาะที่จะเป็นเป็นอะไหล่สำรองที่พร้อมจะเป็นตัวจริงได้ตลอดเวลาอันนั้นนะคือสถานะซินเชนโก้ นะครับผมก็เลยมองว่าข่าวนี้กับกูซาว่ายังยังดูไม่มีทิศทางเรื่องของความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับอาจจะเป็นแค่เชื่อมโยง เพราะว่าซิตี้ขาดแบ็กซ้ายก็แค่นั้นเอง นะฮะ อีกอย่างหนึ่งอายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วด้วยนะฮะยี่สิบเก้า ปีหน้าก็สามสิบแล้วข่าวต่อไปนะฮะเป็นเรื่องของทางเจาฟิลิกส์กันบ้าง นะครับก็เรียกว่าสื่อในโปรตุเกสอย่างเรคคอร์ดนะฮะเอา ข้อความของทางฮอร์เก้เมนเดสนะที่เป็นเอเย่นต์ของทางเจาฟิลิกส์ นะกับทางประธานสโมสรเบนฟิก้าอย่างหลุยส์ฟิลิเป้เวียร่าเนี่ยมาเปิดเผยนะครับ ก็อารมณ์ประมาณเหมือนย้ายผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับของทางเจาฟิลิกซ์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จริงๆฮอร์เก้เมนเดสเป็นเอเย่นให้กับนักเตะชาวโปรตุเกสหลายคนนะทั้งคริสเตียโนโรนัลโดเองทั้งแบร์โดซิลวาของเราก็มีฮอร์เก้เมนเดสที่เป็นเอเย่นเหมือนกัน โดยข้อความที่สื่ออย่างเรคคอร์ดเขาเปิดเผยออกมานะฮะ ที่ฮอร์เก้เมนเดสพูดเนี่ย เขาพูดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจาฟิลิกซ์คือการย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะกับทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะมันจะเป็นการย้ายทีมที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโปรตุเกสนะนั่นคือย้ายตอนปี สองพันสิบเก้า นะครับเมนเดสกล่าวนะฮะอันนี้เป็นการเปิดเผยออกมาจากเรคคอร์ด รายงานของเรคคอร์ดนั้นก็ระบุต่อไปด้วยว่าจริงๆข้อเสนอนะครับที่ยื่นเข้ามาให้กับทางเบนฟิก้า รับฟังเนี่ยนะครับประธานของเบนฟิก้าเขาก็ยืนยันนะว่ามีข้อเสนอจากทางแอตมาดริดแค่ แค่หนึ่งข้อเสนอหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโร นะฮะแต่ว่าทางสื่ออย่างเรคคอร์ดเขาเปิดเผยออกมาว่า มีรายงานนะว่ามีการยื่นข้อเสนอ จากอีกหนึ่งทีมก็คือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกันนะหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรเหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็แถมยังจะอนุญาตให้เบนฟิก้าเนี่ยเก็บเฟลิกซ์ใช้งานได้อีกหนึ่งฤดูกาลก่อนจะส่งตัวมาที่แมนซิตี้เนี่ยนะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะเฟลิกซ์เลือกย้ายไปเล่นให้กับแอตมาดริดด้วยค่าตัวดังกล่าวหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรนะครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเฟลิกซ์หลังจากย้ายไปแอตมาดริดก็เรียกได้ว่าผลงานค่อนข้างล้มเหลวนะครับแล้วก็ไม่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้นะในลาลิก้าสเปน สาเหตุหลักมาจากเขาเชื่อว่าเดียโก้ซิเมโอเน่เนี่ยกุนซือของแอตมาดริดนั้น ไม่สามารถดึงประโยชน์จากกองหน้าดาวรุ่งคนนี้มาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับขณะที่แมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เหมือนจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเฟลิกซ์เล็กๆน้อยๆนะเพราะว่าการจะเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แล้วแมนซิตี้เองก็มี เรียกว่ามีคิวที่จะลงตลาดในดีลกองหน้าด้วยนะครับโดยที่ก็มีหลายสื่อนะจับเชื่อมโยงกับเฟลิกซ์เหมือนกันแต่ว่าที่ชัดเจนและเด่นชัดที่สุดนะครับที่เชื่อมโยงกับซิตี้ตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นกองหน้าจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างทางเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับแล้วก็คิดว่าการย้ายทีมของเฟลิกซ์ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือตลาดซัมเมอร์ที่ถึงนี้เนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้นนะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะไม่สามารถย้ายออกจากแอตมาดริดได้ในตอนนี้ทำให้ตอนนี้แมนซิตี้นะครับก็น่าจะโฟกัสเรื่องของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์มากที่สุดแล้วนะครับก็คือจริงๆตอนนั้นที่มีข่าวกับเจาเฟลิกซ์ปี สองพันสิบเก้า นะก่อนที่เขาจะย้ายไปมาดริดเนี่ยแอตมาดริดเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเจาเฟลิกซ์เนี่ยเหมาะนะกับกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะเป็นนักเตะที่เอ่อทักษะดีนะฮะความสามารถเฉพาะตัวดีไปกับบอลดีแล้วก็ เรียกว่าไงอ่ะ ดูมันเหมาะสมกับ กับแผนการเล่นของเป๊ป นะครับเป็นกองหน้าที่ไม่ได้แบบโอ้โห ร่างโยงด้วยนะก็เป็นกองหน้าในแบบฉบับที่ รูปร่างกำลังดีนะครับไม่ได้สูงไปไม่ได้เตี้ยไปนะครับสามารถเล่นได้ทั้งลูกอากาศอากาศแล้วก็ลูกบอลภาคพื้นเนี่ยที่เขาเก่งอยู่แล้ว นะครับแต่ก็น่าเสียดายจริงๆปีนั้นผมก็ลุ้นให้ฟิลิกซ์ย้ายมาแมนซิตี้เหมือนกันนะครับแต่ก็เลือกย้ายไปแอตมาดริดแล้วก็นะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็ไม่ได้ฟอร์มเปรี้ยงป้างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้กลับมาเป็นฟิลิกซ์ที่โหดเหมือนตอนอยู่เบนฟิก้า นะครับแต่ผมเชื่อว่าจริงๆถ้าฟิลิกซ์ย้ายมาแมนซิตี้นะผมว่าน่าจะน่าจะดีกว่านี้นะครับแต่ว่านักเตะเองก็มีเรื่องการบาดเจ็บรบกวนด้วยนะตอนอยู่แอตมาดริด ก็นั่นแหละมันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วแต่แค่เขาเอามาเปิดเผยเท่านั้นเองนะครับสำหรับสื่อเรคคอร์ดของทางโปรตุเกสนะครับผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นะฮะแต่คือในอนาคตเนี่ยก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะจะมีโอกาสมาลงเอยกับซิตี้เราหรือเปล่า นะครับเพราะก็มีข่าวเชื่อมโยงเรื่อยๆอ่ะนะแต่ว่าไม่ใช่เป้าหมายเบอร์หนึ่งแน่นอนนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้สำหรับกองหน้านะอย่างเจ้าฟิลิกนะครับคนที่ เป็นเบอร์หนึ่งในกองหน้าของเราตอนนี้ก็คือทางเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์นั่นเอง ไปดูบทสัมภาษณ์ของติโมแวร์เนอร์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับในสัปดาห์นี้นะฮะของทางติโมแวร์เนอร์กับสื่อของสโมสร นะครับเกี่ยวกับการแข่งขันเพื่อแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้เรานะครับติโมบอกว่าตอนนี้เรามีความเชื่อมั่นว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากแต่แน่นอนว่าเรารู้ดีว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นดีแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในลีก และเมื่อพวกเขาขึ้นนำแบบนี้ พวกเขายากมากที่จะเอาชนะได้นะนักเตะทีมชาติเยอรมันรายนี้ก็กล่าวเอาไว้นะฮะกับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางเชลซี นะครับติโมแวร์เนอร์เนี่ย จริงๆก่อนจะย้ายมาเชลซีก็ ก็ฟอร์มดีมากเลยนะกับทาง อาร์ บี ไลป์ซิกนะโหยิงระเบิดระเบ้อมาก นะครับแต่ว่าหลังจากย้ายมาเชลซีนะในปี สองพันยี่สิบ ด้วยมูลค่าถึง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ตอนนี้ถามว่ามีประโยชน์กับแนวรุกเชลซีก็มีนะฮะ การเคลื่อนที่ของเขายังเป็นประโยชน์เสมอแต่ว่าเรื่องของสกอร์ที่ผลิตเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์มูลค่าเงินสักเท่าไหร่ นะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับทาง เอ่อเรียกว่าไงแจ็คกี้ลิดของเรา นะฮะ แต่ว่าแจ็คกี้ลิดของเราเนี่ยเพิ่งมาฤดูกาลแรกไงนะฮะติโมแวร์เนอร์เนี่ยเขาเข้าฤดูกาลสองแล้วฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สองกับเชลซีของเขานะก็ยังฟอร์มไม่ได้ปังเท่ากับตอนที่อยู่อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับก็ต้องดูเหมือนกันนะนะฮะทางกิริตแล้วอ่ะร้อยล้านเนี่ยนะครับฤดูกาลนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เข้าฝักเข้าฟอร์มแต่ถ้าฤดูกาลหน้ายังเป็นเหมือนเดิมอีกนี่ก็ คงจะไม่ถอดคราบติโมแวร์เนอร์เท่าไหร่ นะฮะ ตามนั้น ครับ ทีนี้มาถึง บทความสักนิดนึงนะฮะเป็นบทความที่ผมไปเจอมาใน เอ่อ เรียกว่าเว็บไซต์ข่าว ท้องถิ่นนะครับของทางแมนเชสเตอร์อย่าง Manchester Evening News นะครับเป็นนักข่าวสายแมนซิตี้อย่างสจ๊วต เบรนเนนนะครับที่เขา เขียนบทความนี้ขึ้นมานะฮะอารมณ์พอยต์หลักเนี่ยเหมือนแบบ เฮ้ยหยุด พูดถึงซิตี้เรื่องแบบ ก็มีเงินซื้อสักทีนะฮะแบบก็ทีมก็ทีมรวยอ่ะก็เลยมีก็เลยประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยเหมือนแบบอารมณ์แบบหยุดพูดสักทีได้ไหมว่าทีมฉันใช้เงินซื้อความสำเร็จ นะครับ ในบทความเนี่ยผมถอดมาแบบความเข้าใจผมนะก็คือสรุปมานะครับ หลังจากที่ซิตี้ชนะเชลซีเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอันนี้เป็นเนื้อหาในบทความนะ ทำแต้มทิ้งห่างหลายๆทีมนะครับในลีกออกไปแฟนบอลหลายๆทีมเนี่ยก็ออกมาบ่นพึมพำอ้างว่าซิตี้ทำให้พรีเมียร์ลีกมันน่าเบื่อนะครับแต่สำหรับสจ๊วต เบรนเนนและแฟนซิตี้บอกตรงๆใครจะสนนะ นะครับใครจะสนน่าเบื่อของเขานี่หมายถึงว่าโอ้โหซิตี้เป็นทีมเดียวเลยที่ ตอนนี้คั่วแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่นะครับถ้าได้ฤดูกาลนี้เนี่ยห้าปีเนี่ยห้าซีซั่นเนี่ยซิตี้ได้ไปสี่นะครับแทบจะผูกปีแชมป์เลยนะครับแทบจะการันตีขาดถ้วยพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับหลายทีมก็แฟนบอลหลายทีมก็เลยบ่นว่าโอ้โหน่าเบื่อจังนะครับไม่มีทีมอื่นขึ้นมาเป็นแชมป์บ้างเลยมีแต่ซิตี้ นะฮะ บทความนี้เนี่ยสรุปได้นะครับว่าเสียงบ่นพึมพำนั้นคือการยึดครองแชมป์ลีกของซิตี้นั้นเป็นเหตุผลมาจากเพราะสโมสรที่เรารักก็คือซิตี้เนี่ยรวยแค่นั้นเอง นะครับ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าทีมเรารวยอยู่แค่ทีมเดียวนะครับเห็นพูดเหลือเกิน กันทีมรวยอ่ะมีตังซื้อนะฮะบทความนี้จะพูดถึงเรื่องประมาณนี้ นะครับทางสจ๊วต เบรนเนนเขา เขียนนะฮะเขาบอกว่าย้อนความจำไปหน่อยนะ ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับในรอบสามสิบปี นะในฤดูกาล สองพันสิบแปด ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยหลังจากที่พวกเขาใช้จ่ายเรื่องการซื้อขายครั้งใหญ่ของทีมนะครับที่สุดในรอบปีปฏิทินเนี่ย นะของปี สองพันสิบแปด เลยนะครับเป็นเรียกว่าไงเป็นทีมที่ใช้จ่าย ซื้อนักเตะครั้งใหญ่เลยปีนั้นเนี่ยก็เพื่อที่จะคว้าแชมป์นะครับก็ใช้เงินเหมือนกัน นะฮะยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนครองบัลลังก์แชมป์ลีกนะครับก็ช่วง ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงต้นทศวรรษ สองพัน เนี่ยก็ ครองบัลลังก์พรีเมียร์ลีกได้หลังจากที่ใช้จ่ายมากกว่าทีมไหนๆเหมือนกันนะครับ นะฮะทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูก็ใช้เงินเหมือนกัน แม้แต่แบล็กเบิร์นนะครับมีอยู่ช่วงสั้นๆที่สามารถแทรกตัวขึ้นมาชั่วครู่ นะมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ปีที่พวกเขาทำได้เนี่ย เขาก็ทำแบบนั้นเช่นกันด้วยการลงทุนมหาศาลจากเจ้าของที่ร่ำรวยนะครับแต่ว่า มันก็เหมือนเป็นการแค่เพียงสร้างเทพนิยายคล้ายๆกับเลสเตอร์เหมือนกันนะครับก็มาแค่ปีเดียวเท่านั้นแต่ก็มาจากการใช้เงินนะฮะกลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้ก็คือเชลซีที่ถูกมองว่าฤดูกาลนี้เนี่ยควรจะโอ้โห ได้แชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกสินะครับหลังจากที่ สิ่งที่เขาทำมาเมื่อซีซั่นนี้ต่อเนื่องมาคว้าแชมป์ยุโรปมาได้ นะครับเปิดซีซั่นมาด้วยความร้อนแรงอีกต่างหาก นะฮะเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในช่วงต้นซีซั่น นะมาถึงกลางๆเลยด้วยซ้ำก่อนที่ซิตี้จะแซง แต่สถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแต่ว่าแพ้เนี่ยกลับกลายมาเป็นซิตี้แทนนะคนส่วนใหญ่กลับมองว่าซิตี้เนี่ย ใช้เงินซื้อความสำเร็จ นะครับ แล้วก็ทำให้พรีเมียร์ลีกนั้นมีความน่าเบื่ออีกแล้วนะครับเพราะว่าซิตี้กำลังจะคว้าแชมป์อีกแล้วนะครับ แต่จะบอกให้ว่าจริงๆแล้วเชลซีนั้นใช้เงินมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ประมาณห้าสิบสี่ล้านปอนด์ในช่วงห้าปีที่ผ่านมานะ การจะบอกว่าซิตี้ดีกว่าทีมของโทมัสทูเคิลนะครับในการชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยทั้งสองนัดไปกลับเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยเพียงเพราะว่าเพียงเพราะจะบอกเพียงเพราะว่าเหตุผลที่ว่าแมนซิตี้รวยนั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระและเหลวไหลมากๆนะฮะ ทั้งสองทีมทั้งซิตี้และเชลซีเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการทุ่มทุนสร้างทั้งคู่นะครับทั้งสองทีมเล่นในระดับสูงที่สุดเชลซีก็มีทีมใหญ่ไม่ได้น้อยกว่าซิตี้เลยนะฮะ squad ทีมไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กน้อยกว่าซิตี้สักเท่าไหร่เลยเผลอๆก็พอๆกัน นะฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่ แพงที่สุดนะครับมีมูลค่าแพงสุดในลีก และทุกวันนี้พวกเขาอยู่ตรงไหนของตารางคะแนนล่ะ นะฮะดังนั้นดูเหมือนว่าการใช้จ่ายจำนวนมากไม่ได้เป็นการการันตีว่าคุณจะประสบความสำเร็จ ใช่ซิตี้มีเงินลงทุนซื้อนักเตะ ดีๆจริงเควินเดอบรอยแวโดซินวานะเอเดซอนคายวอลเกอร์จอคันเซโลรูเบนดีอาร์สแต่ผู้เล่นทุกคนที่ย้ายมาซิตี้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่เข้าร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือคำตอบว่า มันคือการลงทุนที่ดีไง นะครับ นักเตะเหล่านี้ที่ผมอ่านชื่อมานะครับที่เป็นของซิตี้เนี่ยมีมูลค่าตอนที่ย้ายทีมเนี่ยน้อยกว่า ทางแฮร์รี่แม็กควายปอลป็อกบาโรเมลูลูกากูคายฮาแวตเกป้าอาริสบาลาก้าและจาดอนซานโชอีกด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนักเตะที่ซิตี้ซื้อมามีมูลค่ามากขึ้นนั่นคือแสดงเห็นถึงธุรกิจที่ดีและเป็นฟุตบอลที่ดีนะครับซื้อมาแล้วมูลค่าเพิ่ม นะฮะถึงจะซื้อมาบางคนอาจจะซื้อแพงแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้ซื้อแพงจนเวอร์เกินไปก็มีแค่แจ็คกิลลิตคนเดียวที่อ่ะแตะหลักหนึ่งร้อยล้านถ้าเทียบกับ ปอป็อกบาแมนยูซื้อมาแพงไหมซื้อแพงนะแทบจะตอนนั้นแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษแล้วก็แจ็คกิลลิตมาแซงใช่ไหม นะฮะแล้วก็นั่นแหละอาจจะตกไปเรื่อยๆหลังจากมีใครซื้อเข้ามาทยอยซื้อเข้ามานะครับตอนนั้นป็อกบาก็เป็นสถิติเกาะอังกฤษเหมือนกันแต่ตอนนี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าล่ะนะครับ อย่าง เกปาซื้อมาแพงไหมซื้อมาแพงนะฮะแล้วตอนนี้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง แต่ว่านักเตะซิตี้ที่ผมอ่านรายชื่อมาเนี่ย เค ดี บี แบร์นาโด เอเดซอน คายวอลเกอร์ จาวคันเซโล รูเบน ดิอาส ถ้ามีใครจะซื้อนักเตะพวกนี้ของจากซิตี้ไป บอกเลยว่าแพง ซิตี้จะต้องขายได้แพงกว่าตอนซิตี้ซื้อมาแน่นอน นะครับ แสดงให้ถึงเห็นเห็นถึงว่าการลงทุนเนี่ย นะครับ มันเป็นธุรกิจที่ดีไงทำให้มันงอกเงยได้ นะ ถ้าจะต้องขายไปก็จะได้กำไรแน่นอน ดูอย่างเฟรานตอเรส เราซื้อมา ยี่สิบ แต่เราขายไปได้ สี่สิบห้า นะฮะ นี่แหละ แล้วก็บวกกับกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้เนี่ย เสียงต่างๆเนี่ยกลับบอกว่ามันไม่มีใครสนุกเลยกับสิ่งที่ ซิตี้เนี่ยกำลังทำอยู่ในลีก นะ เพราะเขารู้สึกเหมือนตอนนี้โดนซิตี้เนี่ยยึดครอง เรียกว่ายึดครองลีกไปแล้วนะครับ แทบจะผูกปีแชมป์ผูกแบบได้แชมป์ถี่เหลือเกินนะครับ ทางสจวตเบรนเนนได้ทิ้งท้ายบอกว่าทศวรรษนี้เนี่ยเป็นทศวรรษแห่งความเศร้าหมองในท้องฟ้าสีคราม นะครับ บอกเลยว่าจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายสำหรับแฟนบอลหลายๆทีมแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่เหล่าแฟนๆของหลายๆทีมต้องยอมรับสักทีนะฮะว่าซิตี้ประสบผลสำเร็จและดีกว่าทีมของพวกเขาเนี่ยนะครับ คือ ทีมเราเนี่ยใช้เงินจำนวนเท่ากันกับทีมอื่นๆนั่นแหละ ทีมชั้นนำอื่นๆนั่นแหละใช้ใช้เงินเหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่เพราะว่าทีมของเราเนี่ยใช้เงินเหล่านั้นเนี่ยได้ดีกว่าทุกๆทีม ยังไงล่ะนะฮะโค้ชของเราเองอย่างเป๊ปก็ได้พัฒนาฟุตบอล พัฒนาสโมสรได้ทำงานอย่างราบรื่น ซึ่งสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับ แมนซิตี้เองนะครับ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงผลงานในสนามที่เราทำได้ด้วยนะครับ พวกเขาทำธุรกิจที่ดี ทั้งในสนามและนอกสนาม แต่ท้ายที่สุดแล้วนะฮะ ก็ยังคงเหมือนเดิม แฟนบอลหลายทีม นะก็ยังมองว่าซิตี้ใช้เงินซื้อประสบความสำเร็จ และทำให้การแย่งแชมป์ลีกนั้นน่าเบื่อ นะครับ บทสรุปมันก็ประมาณนี้นะครับ คนมองแต่ว่าซิตี้ใช้เงินนะฮะ คือใช้เงินจริงไง ผมพูดไปเมื่อไลฟ์เมื่อเมื่อวานเมื่อคืน ถามหน่อยถึงมันไม่มันมีทีมไหนที่ไม่ใช้เงินบ้างนะ มันใช้เงินแทบทุกทีม นะครับ ใช้เงินทุกทีมไอทีมชั้นนำอ่ะ ไปหามาซิทีมไหนไม่ใช้เงินบ้าง ใช้เงินนะฮะ แต่แค่ใช้แบบในส่วนที่มันดีหรือเปล่า ลงทุนแล้วมันดีขึ้นหรือเปล่า นะครับ ก็ประมาณนี้นะเป็นบทความที่น่าสนใจของทางสจวตเบรนเนนที่ออกที่ออกมาเขียนนะครับ แทนความรู้สึกของทางแฟนบอลแมนซิตี้อะว่าแบบเฮ้ยอะเอะอะอะไรก็เจอแฟนบอลทีมอื่นบอกบอกว่าโอ้โหก็ทีมมึงรวยนี่ทีมมึงมีเงินซื้อคนนู้นคนนี้ อยากจะตอบไปว่า แล้วทีมมึงไม่มีเงินหรือไง นะที่ซื้อมาแพงๆเนี่ยมันไม่มีเงินเลยไงไปยืมคนอื่นมาหรือไปกู้ใครมาหรือไง นะครับ ก็ประมาณนั้น นะฮะเรื่องของบทความนี้นะฮะ เรื่องสุดท้ายปิดท้ายกันหน่อยนะครับผู้ผู้ตัดสินในเกมที่เราจะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันสุดสัปดาห์นี้นะครับก็คือทางไซมอนฮูเปอร์นะครับโดยไซมอนฮูเปอร์เนี่ยจะ ลงทำการตัดสินนะเป็นนัดที่ สิบเจ็ด ในฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวโดยตอนนี้เจ้าตัวแจกใบเหลืองไปแล้ว หกสิบแปด ใบแล้วก็มีใบแดงหนึ่งใบด้วยนะครับนัดสุดท้ายที่ฮูเปอร์ลงตัดสินให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นต้องย้อนไปนะครับเมื่อเดือนธันวาคมนะฮะตอนที่แมนซิตี้นั้นบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้ที่บ้านของวัตฟอร์ดนั่นเอง นะครับอัปเดตตารางคะแนนเรียลไทม์กันนิดนึงนะฮะแมนซิตี้ของเราก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับจากการเก็บชนะแบบรวดๆเลยนะครับเมื่อคืนนี้มีนัดตกค้างเชลซีนะฮะทำได้แค่ออกไปเสมอกับทางไบรตันมา หนึ่งหนึ่ง นะครับทำให้ตอนนี้เชลซีน่าจะ หมดลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแล้วนะครับทีมที่น่าจะใกล้เคียงซิตี้ที่สุดตอนนี้ก็น่าจะเป็นทางลิเวอร์พูล นะครับที่ดูจากตามแต้มแล้วก็ตามนัดที่ยังเหลืออยู่นะครับก็ยังสามารถแซงซิตี้ได้แต่จะแซงได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ทิศทางก็ต้องบอกว่ายากอยู่ดี นะฮะนี่ก็เป็นตารางคะแนนเรียลไทม์นั่นเองอันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ผมนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้นะฮะหวังว่าจะชื่นชอบกันแล้วก็เวลาในการรายงานข่าวของผมใน Channel TCityzens วันนี้หมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ